สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะอากาศหนาว
หนาว
ลมค่ะ
มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว
ซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ตุ๋นเนื้อเองคือเก่าค่ะ
เอ็นแก้ว มีเอ็นแก้วพร้อม
นี่เอ็นแก้ว
อืม
เป็นไง
แบบตัวครับ
<laughs> ละลายในปากเลยเอ็นแก้วเนี่ย ชิ้นนี้ไง
หมูพริกติดปากแม่
ออกแบบ
เอาละครับ เพื่อนบ่บอกแม่ก็บ่เห็นมันบอก
บ่แล้ว ลมค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเหนียวนุ่ม น้ำซุปนะครับ
แบบ
พร้อมครับ เผ็ด
สด
สดน้ำอุ่นร้อน
เปื่อยๆ
บ่หยาบ
อันนี้ก็ลูกชิ้นเนื้อค่ะ เนื้อของ
แพะ
โกเด้ง เอ็นตุ๋นเนื้อตุ๋น
เออรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
ดูมันเลยเหรอ
แต่มันนิ่มเกินไป
ละลายในปาก ดึงๆ เสียใจได้บ่กินเนาะค่ะ
บ่กล้ากิน
เส้นน้อยเดียวค่ะ นอกนั้นเป็นเนื้อตุ๋นเบิด
ปานสิกินอ่ะนี่เลยปานกินก๋วยเตี๋ยวใส่เนื้ออย่างเดียว
เกาเหลา แซ่บบ่
ครับครับ ฉันอยากแต่ว่ามันคาแขวอะ
เมื่อคืนนอนบ่เปิดพัดลมแล้วค่ะมันหนาว
ย่องจะลุกมาเปิดบ่ เออ ย่องรับสนิทเลย เพื่อนถึงสิปิดพัดลมแต่เพื่อนก็ต้องห่มผ้าคือมันหนาว
อากาศเย็นแล้วค่ะ สิ้น <laughs>
แซ่บบ่
กินเบิ่งอ่ะ บ่กินมันสิรู้แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บครับ เอ๊ะ กัดปากเจ้าของ
กินเร็วๆเด้อ แม่กินเบิดปลาเด้
กินน้อยเยอะแหละครับ ลองชิมมันก่อน หืม
เป็นหยัง
เอ็นแก้วแซ่บ
นั่นแหล้ว
นุ่มละลายในปากเลย มื่นคอดี
เห็นแก้วตุ๋นหยังสั่นตั่ว
มันสิงามกลืนเป็นว่ามันมื่นคอ มาตักหาเอ็นแก้วก่อนเบิดยังนะ เบิดแล้ว
น่าจะ ตุ๋นเตาถ่านพร้อมนะคะ เป็นหยังสิแก๊สเบิด <laughs> มาเราแก๊สไปเติมอยู่
<laughs> คอแฟนก็บ่ได้ฮ้องผู้เดียวคอแม่ก็ฮ้อง
แคบหมูก็มีค่ะ
แม่บ่
บ่แกะเนื้อหลายอยู่ เนื้อในนี่ก็หลายเนาะค่ะเนาะ
ตอนแรกแม่ว่าสิเอาใส่บ่
โอ้เส้น
อืม
มันติดกัน
มันอืดบ่
มันเหนียวมันเป็นก้อนแบบ
มันสิเป็นเส้นหมี่มันก็จะ
เส้นหมี่ก็บ่เป็นมันเป็นแต่เส้นเล็กนี่แหละ
บ่ มันเล็กมันเหนียว เสียดายเอ็นแก้วเลย
มันแล้วบอกให้กินบ่กิน
เอาบ่กล้ากินเนาะ <laughs> กินของแข็งแซ่บ
ล้ม
พับมาทุกทีก็หนาว
เอาบ่เส้นเนี่ย
บ่ครับ
กินเนื้อแล้วแม่นบ่
ครับ
แซ่บเนื้อแล้ว
เนื้อตุ๋นมันแซ่บ แม่เขาพาหนาฝนยัง
ผ่านแล้ว
เอ้าบ่ เอ้าเข้าหน้าหนาวยังนี่
กำลัง
เรื่องเขา หน้าฝนที่เขา เออหน้าหนาวที่เขา หน้าฝนออก หน้าหนาวก็หน้าร้อนหน้าร้อนจะก็หน้าฝนคือเก่า
ไปออกปาก
ครับ
ข้าง
อืม
นี่เด้
อืม
เอ็นตุ๋น ลวกต้นอ่อนทานตะวันใส่น้ำค่ะ
อืม
บ่มีผักบุ้ง ลืมซื้อ เป็นไง
เหนียวนุ่ม มากมาก เขาบอกว่ามากมากครับ อัน
เนื้อติดฟัน
น่าแขวแม่ปะ เอ๊ะกัดลิ้นจะร้อง
ฮะ ฮะแดงเลย แซ่บหลาย
กำลังตักกำลังเจียบกิน กัดลิ้นเลยอะ เจ็บ แซ่บเป็นแก้วลาย
ผักถั่วงอก
มันเจ็บบ่เซาเลย
เจ็บแล้วการเล่น นี่แหม่
มันจูดจูดจูดอยู่
น่ากิน แน่นค่ะ มีแต่เนื้อเนาะ
ขึ้นก็แน่นเลย
งามกินแบบ
อะไรครับ
สวัสดีค่ะก่อน
ความสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะ
นางเซินอยู่
เลาะเล่น
พ่อยังไม่เทเน็ตให้
ฮะ
พ่อไม่เทเน็ตให้
เขายังไม่ถึงเวลาเล่นเนาะ
ถ้าเขาทำอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
อ่ะเออขึ้น
เดี๋ยวมาครับ
เอา
มันแน่นแล้วอ่ะ
เอาคนละตอนเนี่ยเอาแล้ว
ไปแหละ ตอนสุดท้าย ยังเฟซตกตอนยังไงด้วย ตอนนี้แบ่งครึ่งกัน
<laughs> เย้
เอาบ่ <laughs> ขอแบ่งครึ่ง
<laughs> ชิมก็พอ
แบ่งบ่ได้มันเหนียว
งับเลย จบข่าว
เมื่อไหร่จะทำนัก
อิ่มเลยค่ะบัดนี้ นั่งทำดีๆทำดีๆมึง เบิดแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้เบิดค่ะเก่งๆ
ไม่กินเบิดเลย
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ